กับสองสี่ห้าจุดธูป
ป๊าด สามตัวตรงเลยตัวนี้
ตอนแรกตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะไปเด้อไปทอดบุญกฐินแม่ แม่พี่อ่ะ
จ้ะ
เพิ่นไปทอดบุญกฐินเสร็จแล้วเขาก็กลับบ้านหมดเพิ่นก็อยู่กันไม่เยอะเพิ่นจะเดินไปเอารองเท้า ทีนี้แม่ตะเคียนมายืนคุยกับเพิ่น
อืม
อืม
อือ
ทีนี้เป็นผู้ชาย ทีนี้ขาไม่มีเนาะมีแต่แค่ตรงนี้น่ะ
อือฮึ
ป๊าด
ลอยอยู่บนดิน
จ้ะ
เหรอ
แล้วมองไปผมเขาก็ตั้งขึ้น ตาก็โบ
อืม
ทีนี้แม่ก็เลยไม่สบายใจก็เลยไปเล่าให้พี่ฟังพี่ก็นึกว่าแต่พี่ชายที่ตายไปแล้วนะเขามาดูบุญกฐินเนาะมารับกองกฐินน่ะ
อืม อืม
ก็เลยบอกว่าว่าไม่ใช่หรอกไปพาไปหาไอมันมีอาจารย์ทำอยู่ในบ้านเนาะก็เลยเก็บดอกไม้ไปดูคนว่าแม่ตะเคียนอยากได้พวงมาลัยสองพวง
จ้ะ อืม
อืออือ
ทีนี้ก็เลยพากันไปซื้อพวงมาลัยมามามาถวายเพิ่นวันหลังน่ะก็เลยไปซื้อพวงมาลัยมาถวายอาจารย์นั้นเพิ่นบอกว่าแม่ตะเคียนอยากได้พวงมาลัยสองพวงแล้วเพิ่นจะให้เลข
จ้ะ อืม
อือฮึ
แต่ที่นี้ก็ไปจุดมันก็ได้สองสี่ห้ากับหนึ่งสี่ห้าก็แค่นั้นแหละ
อืม จ้ะ
สองสี่ห้ากับหนึ่งสี่ห้า
มาก็ไม่ได้บอกใครหรอกแต่ตัวเองก็ไปซื้อโทรไปหากับเพื่อนก็ซื้อก็ถูก
อืม จ้ะ
ก็ได้เกือบสองแสน
ป๊าดได้
ไม่ได้โกหกนะ
ว้าได้สองแสน
เกือบสองแสน
เออยายก็ถูก
สามตัวตรงเลย
เออ
ยายก็ได้หมื่นกว่ากับสองหมื่นก็ตามภาษาคนแก่เนาะ
โอ้
จ้ะ
ค่ะ
อืม
เงินน้อยก็ซื้อตามน้อยน่ะ
จ้ะ
จ้ะ
อืม
แต่แต่งวดนี้อ่ะพี่ไปรำมาแล้วเพราะว่าพี่งวดที่เอาพวงมาลัยไปให้สองพวงอ่ะงวดก่อนอ่ะ
อืม
ที่หนึ่งสี่ห้าก็บอกว่าจะถูกห้าบาทหรือสิบบาทก็จะไปรำ
อืมอืม
อืม
ให้แต่ไปรำเมื่อวันก่อนมาแล้ว
ครับ
จ้ะ
อืม
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าแอจะมาไม่งั้นก็
ค่ะ
อืม
จะนัดกัน
อืม
จ้ะ
ก็แค่นี้
ได้ได้ทูบเลขตัวไหนเนาะเมื่อวาน
อืม
งวดนี้
งวดนี้ไปจุดแล้วได้ได้หนึ่งเก้าศูนย์กับเก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
แค่นี้แหละ
หนึ่งเก้าศูนย์ กับ เก้าสามเจ็ด
จ้ะแค่นี้
อ๋อ
อืม
หนึ่งเก้าศูนย์กับหนึ่งสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
งวดที่แล้วก็น่าจะได้สามเจ็ดเนาะ
ใช่
แต่ข้างบนทั้งล่าง
อืม
เออ
เลย
อืมอืม
ใช่เนาะ
เออไม่
ก็ได้แต่
<chuckles>
แน่เนาะ
ข้างบน
ไม่แน่อาจจะมางวดนี้อีกก็ได้เราไม่รู้
อืม
ใช่บางทีอาจจะขึ้นบนก็ไม่รู้นะ
อืม
ไปรำถวายเมื่อวา เมื่อไหร่นะคะ เมื่อวาน
เมื่อวานก่อน
เหรอ
เมื่อวานก่อน
รำเองเลยใช่ไหมคะ
ไปไป
รำ
พี่นิด
รำเอง
เอง
รำเองเลย
รำเอง
รำเองนี่แหละได้มาเก้าสามเจ็ดกับหนึ่งเก้าศูนย์
ที่ ที่ อ่า
อืม
อืม
ที่
ต่องวดไปเลย
ก็ไปรำกับทีมทีมของยายที่ถูกเลขกันนี่
อืม
ใช่ไหมคะ
โอ
ก็
้
อ๋อ
ไปขอไว้เนาะต้องไป
ที่รับโชค
จ้ะ
ทำตามสัญญา
ต้องทำ
ใช่
ค่ะ
ตาม
แต่แต่
ใช่ใช่
สัญญา
ถ้าแต่ถ้าได้เยอะงวดนี้นะหรืองวดต่อๆไปก็เสร็จข้าวก็จะบวงสรวงใหญ่
อืม
อือฮึ
อืม
แต่คนถูกเยอะนะงวดเจ็ดเจ็ดเขาได้หลายแสนนะ
จ้ะ
อืม
ป๊าดเหรอ
แต่ทีนี้ก็เพื่อนเพื่อนก็ซื้อตามเขาก็ได้ห้าหกแสน
จ้ะ
ห้าหกแสน
อืม
เออ
แต่พี่นิดได้เกือบ สองแสน ป๊าดเนาะ
โอ้โฮ
ก็ได้ใช้หนี้อ่ะ เราหนี้เยอะเนาะหาเงินให้
จ้ะ
อืม
ลูกเรียนน่ะ
เออ
เกือบสองแสน
ดีเนาะ
อืม
เกือบ สองแสน ครับ
งบเยอะก็ก็
ชื่อชื่อตะเคียนอะไรเนาะ ลืมแล้ววันนั้นน่ะ
อันนั้นไม่ได้ถามชื่อเพิ่นเด้อ
ซื้อเยอะ
ตอ ตอตะเคียนมันมี สอง หรือ สามอะ
ใช่สองตอ
สองตอ
สองตอเนาะ
สองต่อ
อืม
อยู่ในวัด
มีมาใหม่อีกบ่
มีมาใหม่อีกใช่ไหมหรือว่าต่อเก่าที่ที่
ตอเก่านั่นแหละแต่
ต่อเก่า
ตอเก่า
ว่าเพิ่นบูรณะให้ใหม่ ทำหลังคา
อ
บูรณะ
ใหม่ เพิ่นถู
๋อที่ทำ
บูรณะ
กเยอะงวดก่อนๆ
หลังคาใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ ที่ ที่ ที่เพิ่น เพิ่นถูกงวดก่อนเยอะๆน่ะ
ใช่
อืม
เพิ่นก็ถูกเยอะนะ
อืม
ใช่
ค่ะ
งวดนั้นอ่าอะไรนะอ่าเจ้าของแมคโครบอกหรืออะไร
เจ้าของแมคโครแล้ว
ใช่
ที่ถูก
อา
แล้วถูกไปรอบหนึ่งเพิ่นก็
ได้สามตัว
จ้ะ
มีรอบสองอีก แล้วก็มีคนทางอื่นเข้ามากรุงเทพมา เขาก็ไปขอได้เจ็ดเจ็ดเขาก็ได้หลายแสนนะ
อืมอืมอืม จ้ะ
อือฮึ
อืม
ไปรูปเจ็ดเจ็ดตัวเดียวเลย
ค่ะ
เออ
สีแดงเลย เขาทุ่มเลยเพราะ
โอ้โฮทุ่ม
ใช่
เงินเขามีอ่ะ
เลย
จ้ะ
วัดป่า ชื่อวัดป่าอะไรนะคะพี่นิด
วัดป่าหมู่สิบสี่
วัดป่าหมู่สี่
เออ
ให้โชคต่อเนื่องเลยเนาะ ให้โชคตลอดเลย
อืม
ใช่
เนาะ
แต่ว่า แต่ว่าถ้า ถ้าจะพูดไปก็ทุกงวดแหละ แต่ว่าบ้านเราก็ซื้อคนละห้าคนละสิบอย่างนี้ไง
ใช่
ค่ะ
อืมใช่
ก็งบน้อย
ถูกทั้งหมู่บ้านเลย
คือเล่น
ก็ซื้อ
ๆๆ
เออแ
ไม่เยอะอะเนาะ
น้อยบางทีก็ซื้อพอได้ลุ้น
ต่แต่รอบพี่มาถูกมันดัง
อืม
จนพี่จะหนีเข้าป่า
อ๋อ บ่
ถูกทั้งหมู่บ้านเลยบ่
<laughs>
<laughs> คนมาเต็มบ้าน
ทั้งหมู่บ้าน
เออคนมาเต็มบ้านอืม
น่ะเอา แต่แต่นะ
ถูก
เขาก็ถูกเรื่อยๆอยู่แต่ว่าตามภาษาเนาะ
ถูกทั้งหมู่บ้านเลยผมว่าบ่
จ้ะ
เขา
ครับ
ตามภาษาชาวบ้านเนาะก็ก็ซื้อพอแต่ลุ้นลุ้นอืม
ไปอะไรเขาก็ไปดูเออตามภาษาเขา แต่ให้จริงๆ ให้จริงๆนะ
ใช่
อืม
พี่เชื่อ
ทีนี้เล่าให้ฟังนิดนึงอีกรอบที่ว่าตอนจะซื้อเลขมันเป็นปลาเป็นไปยังไงนะเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
แต่
ตอนแรกแม่น่ะไปทอดบุญกฐิน ทีนี้คนอื่นเขาก็กลับกันหมดแล้วก็เหลือแต่ไม่เยอะนะคนไม่เยอะแกก็นั่งอยู่แกว่าแกจะไปเอารองเท้า แกก็เดินออกออกมานอกศาลานิดหน่อยน่ะ
จ้ะ
ก็เห็นแม่ตะเคียนมายืนคุยด้วย แกก็คิดว่าเป็นผี แกคุยกับผี
อืม
อือๆ
แกก็บอกมาบ้านแกบอก พูดกับผี เราก็ไม่เชื่อว่าผีอะไร
อืม
อืม
อ้าวไปทอดบุญกฐินแล้วทำไมเห็นผี ทีนี้ก็เลยไม่สบาย ไอ้นี่ก็คิดว่านึกว่าแต่เป็นพี่ชายมาดูบุญกองกฐินเนาะมา
จ้ะ
ค่ะ
รับกองกฐินน่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าไม่สบายใจปะก็เก็บดอกไม้ไปหาอาจารย์
จ้ะ
อือ ๆ
อาจารย์ในบ้านค่ะ
จ้ะ
ครับ
เก็บดอกไม้ไปหาเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าแม่ตะเคียนอยากได้พวงมาลัยสองพวงเพิ่นจะให้เลข
อืม จ้ะ
อืม
อือๆ
เออก็แค่นี้ก็เลย
ก็แค่นี้
ค่ะ
พากันไปซื้อพวงมาลัยมาไหว้เพิ่น
มาว่า
ไหว้แล้ว
อืม
เพิ่นก็ให้หนึ่งสี่ห้ากับสองสี่ห้า
อืม
อืม
จุดธูปเลย
อืมจุดธูป
ด้วยการจุดธูป
หนึ่งสี่ห้ากับ
ด้วยการธูป
เสี่ยงทาย
สองสี่ห้านะคะที่ให้
เสี่ยงทายอ๋อครับ
โอ้ ธูปแม่นมากเลย
จ้ะ
โอ้โฮ สุดยอด
แต่แต่ตอนตอนไปจุดธูปขอเพิ่นบอกว่า ขอให้ถูกเด้อจ้ะแม่ จะถูกห้าบาทหรือสิบบาทก็จะมารำถวายงวดนี้
จ้ะ
อ
ค่ะ
ขอต่องวดนี้
า
จ้ะ
อา
ก็ไปรำแล้วเมื่อวานก่อน ก็ได้เก้าสามเจ็ดกับหนึ่งเก้าศูนย์
อืม
อืม
เก้า สามเจ็ด
ค่ะ
เก้าสามเจ็ดกับหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
เก้าศูนย์
ศูนย์ ค่ะ
ก็ซื้อเสื้อผ้าไป
ถวาย
ไปถวาย ก็ให้อาจารย์เป็นให้ให้หลวงตาเราทำอะไรให้
อืม
ทำพิธี
นะ
ทำพิธีให้
เออทำพิธีให้ ก็เลยรำบวงสรวงเพิ่น
ค่ะ อ๋อ
ก็รำคนเดียวแต่ก็มีเพื่อนบ้านไปรำช่วยอยู่เออ
ค่ะ ไปรำช่วยอยู่อ๋อดีใจด้วย
อืม
เออ
รำเอาบุญ
เนาะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่
เออ
ก็บอกงวดที่แล้วน่ะ ว่าถูกเยอะถูกน้อยก็จะไปรำให้
จ้ะ
ค่ะ บังเอิญมันได้เกือบ
ต้องไปรำ
สองแสน เนาะ โอ้โฮ
<chuckles> ก็ขอต่องวดอีก
โอ้
ได้เกือบสองเซนเลยสามตัวตรง
จ้ะ สามตัวตรง
อา
ได้
อา พ อาพี่รินเขียนตัวเลข
ใช่หมดหรือยัง
ๆ ใช้หนี้หมดแล้ว
ใช้หนี้หมดแล้ว
วันนี้
<chuckles>
โอ้
ตัวไหนนะพี่พี่นิด
ตัวไหนนะคะพี่
หนึ่งเก้าศูนย์
อะไรนะ
เหรอ?
หนึ่งเก้าศูนย์ กับ เก้าสามเจ็ด
หนึ่งเก้าศูนย์ กับ เก้าสามเจ็ด นะคะ งวด หนึ่ง ธันวา
ใช่
จ้ะ
เนาะ หนึ่ง ธันวาสองห้าหกแปด
แต่แต่พรุ่งพรุ่งนี้น่ะจะไปเลี้ยงหัวหมู
สามเก้าเจ็ดเนาะ
พรุ่งนี้ไปเลี้ยง
พรุ่งนี้จะ
ไม่ใช่ไปเลี้ยงแม่ตะเคียนนะ
หัวหมู
แม่ตะเคียนจะไม่กินของคาวนะ
จ้ะ
ค่ะ
จะไปเลี้ยงพระ พระที่วัดนู้น
อ๋อจ้ะ
อ๋อ ที่วัดนู่นน่ะ
เออ พรุ่งนี้จะไปวัดนู้นแต่ถัดไปจะมาวัด
หนึ่ง ศูนย์เก้า
หนึ่งเก้าศูนย์กับ
นี้
เก้าสามเจ็ดใช่ไหมพี่นิด
จะเลี้ยงหัวหมูพรุ่งนี้
เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
พรุ่งนี้จะเลี้ยงหัวหมูทุกคน
อันนี้เลี้ยงพระนะ ไม่ได้เลี้ยงแม่ตะเคียนแม่
ค่ะ
เลี้ยงพระ
จ้ะ
ตะเคียนไม่ ไม่เอาอะไร
ใช่ไม่เหมือนเหมือนเหมือน
พวงมาลัยอย่างเดียว
ดังกับนัดไว้เลยเนาะ
โอ้
อย่างกับนัดไว้ แต่เราไม่ได้นัดกันเนาะ บังเอิญมาเจอพี่นิดที่วัดเนี่ย
นี่ นี่แหละ
อันนี้มาด้วยความบังเอิญนะ
นี่ต่องวดนะคะ
อืม
อันนี้เป็น
เอฟซี
ต่องวดครับท่านผู้ชมนี่ครับ
เลขต่องวดนะคะ นี่นะคะหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสามเจ็ดนะคะ
พี่นิดชอบตัวไหนเลือกถ้าเลือกให้เลือก
ก็ ก็ชอบหมดแหละ
ชอบหมดเลย
ชอบหมดเลย
<chuckles> ก็ชอบหมด
ชอบชอบทุกตัวนะคะท่านผู้ชม
เพราะว่างวดที่แล้วก็ได้แค่สองชุดนี้
ข้างบน
อืม
เอง
เพราะว่าสังเกตดี
สองชุด
ๆ เด้อ ข้างบนก็มี เก้า เห็นไหมสาม
อืม
ตัวนั่นน่ะ ข้างล่างก็มี เก้า เหมือนกัน
หนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันก็ไปตัดเอาท่านผู้ชมเหมือนกัน
ค่ะ ใช่
เลขจะเหมือนกัน
อืม
ปกติถ้าให้เพิ่นให้
เลยเปลี่ยน
เลขเหมือนกันเลยนะคะ
ตรงๆเลยนะ
เนาะเลขเหมือนกันน่ะ
อืม
เลขเหมือนกันอืม
ปกติถ้า ถ้าให้ก็ให้ตรงๆ
เจ็ดกับหนึ่งตัว
จ้ะ
เลยไม่พลิ้ว
ค่ะ อืม
แสดงว่าถูกมาทุกเกือบทุกทุกงวด
ถูกทุกงวด
ตั้งแต่พี่นิดไปรำมาแล้ว คือฝันอะไรบ้างไหมคะนี่?
ก็ฝันอยู่แต่จำไม่ได้
มี จำ จำไม่ได้ อ๋อ
อืม
ก็คิดอยู่ แต่มันก็จำไม่ได้
ค่ะ
อาจจะเป็นลางๆไหมเคยจำเป็นลางๆไหมไม่ได้เลยเนาะ
แต่ แต่ปกตินะ แม่ตะเคียนนั้นนะ ถ้า ถ้าเพิ่น ถ้าเราไปขอเลขเพิ่นน่ะ แล้วใครก็ช่าง ถ้าเพิ่นจะไปหากลางคืนน่ะ มันจะเป็นน้ำหอมไป
อืม
อืม
แต่อันนี้มันจะเป็นน้ำหอมมา แต่ไม่ให้เลข ก็คิดว่ามั่นใจว่าเลขมันอยู่แล้ว
ค่ะ
เออ
อืม
เพิ่นจะไปหาไปย้ำเราน่ะว่าเออ
อืม
น้ำหอมจะมาเลยนะ
ค่ะ
อืม
ได้กลิ่นน้ำหอมเลย
อืม ได้กลิ่นน้ำหอมเลย
ค่ะ บังเอิญมาเจอพี่นิดนะคะที่วัดหนองคล้า เราไม่ได้นัดกันนะคะท่านผู้ชม โทรมาหาหลวงพ่อนะคะ แต่ว่าหลวงพ่อไม่รับสายนะคะ ติดต่อท่านไม่ได้นะคะ แอดมินก็เลยเดินทางมานะคะ เจอพี่นิดพอดี เจอผู้โชคดีพอดีนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ได้พูดคุยสัมภาษณ์กับพี่นิดนะคะ โอ้โฮ เป็นผู้โชคดีนะคะ ได้เกือบ สองแสน นะคะท่านผู้ชม กับแม่ตะเคียนนะคะ ที่วัดป่านะคะ แอดมินเคยไปครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนะคะ ต่องวดนี้ได้มาแล้วสดๆร้อนๆนะคะ กับพี่นิดนะคะท่านผู้ชมนะคะ ซึ่ง อ่า ก็เคยเดินสายด้วยกันนะคะ เอ่อ เมื่อก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ ก็เป็นแนว เป็นเพียงแนวทางนะคะ สำหรับแนวทางของพี่นิดนะคะท่านผู้ชมนะคะก็แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะด้วยอาเลขธูปเสี่ยงทายนะคะต่องวดนะนวดประจำวันที่หนึ่งนะคะพฤศจิเอ้ยธันวานะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะหนึ่งธันวาสองห้าหกแปดนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีโชคลาภกันทุกคนนะคะรวยๆนะคะจะสิ้นปีแล้วนะคะขอให้โชคลาภสามตัวสองตัวแตกนะคะขอให้ เอฟ ซี ได้ค่ารถกลับบ้านนะคะท่านผู้ชมเนาะมาเยี่ยมครอบครัวในวันปีใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ